คนส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าแด๊ดดี้ต้องไปรู้แบบเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมาแน่นอนเลยก็เลยแบบโยนบอมทิ้งไปกลางวงแถลงวันนั้นน่ะ
รู้อะไรหรืออะไรแล้วอยากจะพูดก็พูดไปแล้ว อันนี้ก็คือก็จะประมาณนี้แหละอยากให้จะให้จับกันให้แน่น
ค่ะ เอาแล้วถ้าพูดแค่นี้มันไม่มีอะไรแล้วทำไมอีกฝั่งหนึ่งเขาต้องแบบโกรธเป็นฟืนเป็นไฟถึงจะท้าต่อยกันล่ะ
ทำ ไว้รอเทปหน้านะครับเดี๋ยว เอาเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เอาไป
ตอบแบบนี้ตอบแบบนี้
เอาไป เอาเหรอ อ๋อ
คนรอดู ตอบสักหน่อยไม่ได้เหรอทำไมต้องโกรธ
ไม่ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันไงเพราะว่าเขาไม่ได้โกรธ
แล้วพอแดดดี้ได้เห็นอันนั้นน่ะที่เขาแถลงข่าวแบบนั้นน่ะ
ว่าแล้ว พอเห็นแถลงข่าวอย่างนี้ปุ๊บในมุมคนก็จะทีนี้ก็จะกลับมาแบบ มาตกที่เราละเราก็ต้องมาแก้ผมก็เลยโพสต์แก้ไปอะไรเงี้ยพอแก้เสร็จก็คนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆมันน่าจะเดินหน้ากันให้จบอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้มีประเด็นถ้าเกิดอย่างนั้นก็ขอให้ขอโทษก็ขอโทษทั้งพิมพ์ขออภัยขอโทษแล้วก็มี
อ๋อ อืม แย่งซีน